สามสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในการเทรดนะครับ อย่างแรกเลยคือหนึ่งคุณต้องมีระบบเทรดที่มั่นใจก่อน ระบบเทรดตรงนี้นะฮะคุณต้องเรียนรู้มาหลาย ๆ อย่างก่อนเนาะจนตกผลึกได้แล้วนะครับว่าจริง ๆ คุณชอบอะไรกันแน่นะไม่ใช่ว่าลองไปมั่วๆ และยังหาความชอบไม่เจอนะครับ จงหาความชอบให้เจอก่อนว่าคุณชอบอะไรกันแน่เนาะแล้วก็จับแค่ท่าไม้ตายนะไม่ต้องเล่นเยอะนะครับ จับแค่ท่าไม้ตายของคุณว่าท่าไหนเนี่ยมี win rate ที่สูง และคุณก็เรียนรู้แต่แบบนั้นนะครับ และคุณจะชนะบ่อยมาก อย่างที่สองนะครับคือคุณต้องมีความมั่นใจในระบบเทรดของคุณก่อน เคยเป็นอย่างนี้ไหมว่ารู้เยอะแต่ไม่มั่นใจ พอไม่มั่นใจคุณก็ไม่กล้ากดออเดอร์ ไม่กล้าถือให้ถึง ที พี ผลลัพธ์ก็คือสุดท้ายขาดทุน จริงไหมครับอ่ะอย่างที่ สาม คือคุณต้องมั่นใจในตัวของคุณเองก่อนว่าคุณก็ประสบความสำเร็จในการเทรดได้ คุณเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพได้ คุณร่ำรวยจากการเทรดได้ สาม สิ่งนี้แหละครับจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในการเทรดนะ มีทั้งความรู้ มีทั้งความมั่นใจ แล้วก็ความเชื่อว่าคุณสำเร็จได้ สิ่งนี้แหละโคตรสำคัญมากๆเลยนะครับ เอาไปใช้กันดูนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ผม ชนะกันต์ อยากเทรดชนะเชื่อผม ชนะกันต์